สะพานท่าหลวงนะครับ นี่เลยป้าย ข้างๆก็จะมีที่เดินเนาะ มาเราพร้อมจะไปข้างหน้ากันยัง
Let's go.
โอเคไปเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้ากันนะฮะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจุดเช็คอินลับๆที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่บอกเลยว่าสวยแล้วก็เงียบสงบเนาะเต็มไปด้วยกลิ่นอายธรรมชาตินะฮะนั่นคือสะพานท่าหลวงแห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ จากที่เห็นคือสะพานแห่งนี้เนี่ยถึงแม้สภาพจะดูเก่าเนาะแต่ยังสามารถรับน้ำหนักคนกับรถมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าแค่มอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่ารถยนต์เนี่ยจะเข้าไม่ได้นะครับ สะพานท่าหลวงในทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับในบางกล่ำนะครับ จังหวัดสงขลาที่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้มาเยี่ยมเยือนนะครับ ก็แนะนำให้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเนาะจะบอกว่าถ่ายรูปที่นี่สวยมากนะครับ ได้ feel ธรรมชาติสุดๆ ข้อเสียของที่นี่นะครับคือสะพานมันเก่านะ แต่นอกจากนั้นเนี่ยวิวและบรรยากาศเนี่ยยังสวยงามนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเลย ใครที่อยากจะมาเสพบรรยากาศเสพธรรมชาตินะครับ แนะนำสะพานแขวนท่าหลวงที่นี่เลย